ความรู้ไม่สู้ประสบการณ์ กับร้าน Inter Service Air วันนี้ เหมือนเดิมงานแอร์ วันนี้ อัดเทสรั่วไนโตร เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆเหมือนเดิมอุปกรณ์ก็มี นะครับ สอนวาล์วนะครับ สีดำนะครับ สีดำมันมีสอนวาล์วมันมีสีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็สีอะไรกันสีฟ้า นะครับ แล้วก็มาบอกกัน นะครับเดี๋ยวผมทำการ ใส่สอนวาล์วก่อนนะครับ ที่หัวท่อนะครับแล้วก็อัดเทสรั่วด้านไฮก่อนนะครับวันนี้ แล้วก็ด้านเดี๋ยวด้านโลอีกรอบอ๋อถ่ายเลย ถ่าย ก็ของจำเป็นก็มี ครับ ที่ขันสอนนะครับ แล้วก็ ตัวเทสรั่ว เดี๋ยวขันสอนเข้าไปก่อน นะครับขันสอน สีดำผมไม่มั่นใจเกรดดีไม่ดี มันมีอยู่3สี มันมีสีฟ้านะครับตัวลูกยาง มันมีสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีดำ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนเกรดดีที่สุดแต่ที่ผมรู้ สีขาวออกใสๆน่าจะดี ตัวนี้ครับสีดำเห็นไหม ซีลมัน ปิดไปแล้วหนึ่งนะครับ ผมว่ามีหัวสอนมีสอนวาล์วนะครับเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ แล้วก็สายเกต ตอนนี้ ใส่สอนวาล์ว เพื่อเทสรั่ว โอเค กดดูว่ามันถึงไม่ถึงนะครับ ตัวนี้ครับสำคัญนะครับตอนนี้ นะครับ ถึงไม่ถึง แล้วก็มาที่เกต ก็ตรวจสอบ ซีลก่อน ดีไม่ดี คู่นี้โอเคสีแดงผ่าน สีแดงแบบนี้ สายดูสาย ดูคุณภาพสายก่อน โอเคคู่นี้ใช้คู่นี้ แล้วก็ ไหน แล้วก็เกจเทสรั่ว เกจเทสรั่ว เกจเทสรั่วนะครับ ขันไว้เลย ขันเลยขันเลย เกจเทสรั่ว ขันไว้เลยครับ ขันให้แน่นเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราคาไว้เลย แล้วเปิดวาล์วไว้ อัด400นะครับ อัด400 400ปอนด์ก็ได้ประมาณ10 ประมาณ13ปอนด์13บาร์นะ13บาร์ไม่ใช่13ปอนด์ โดยประมาณ โอเค เดี๋ยวอัดเข้าไปแล้วปิดชุดนี้ สีแดงก็ เปิดวาล์วไว้ อันนี้ขันแน่นเลยนะ
เนี่ยนะ
โอเค เดี๋ยวทำการอัดนะครับ เดี๋ยวฟังเสียง เวลาเข้า ดูฟังเสียงก็รู้เข้าไม่เข้าเนอะ น้องจับเกตดิจับเกตดิ ไปหรือยัง เข้ายัง
เข้าเลย
อัดประมาณ400 400 ปอนด์ นั่นเท่าไหร่นะ150อัดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มีเสียงรั่วไหมไม่มีนะ ไม่มีอัดเข้าไปอีก เท่าไหร่นะ
300
300ได้ประมาณสัก400กว่าๆนิดๆแล้วเดี๋ยวลองกดฝั่งด้านไฮดูฝั่งนู้นดู ว่ามันดันแรงดันเยอะเหมือนที่เราอัดไหม เพราะว่าซีลมันเยอะ เข้าไปนะครับ อันได้ประมาณ420ปอนด์ ประมาณ โอเค400เป๊ะ เหยียบไหม ได้ประมาณ27ได้ประมาณ27เช็คดูฝั่งนี้ กดดู ออกไหม ดูว่าแรงดันมาถึงไหม โอ้ย กดดูนะครับ อ๋อน้องถ่ายดีกว่า ผมลองกดดิลองกดดู ว่าแรงดันมันไปถึงฝั่งนู้นไหม โอเคถึงครับ โอเคถึง ก็ปิดฝาเลย หมุนให้แน่นไปเลย แล้วก็ทดสอบรอยรั่ว ว่ามีไหม โอเคอยู่ตรงไหนนี้พอดี เห็นไหมครับตรงเหลือง สีเหลืองเราหมุนไป นะครับเหลือง เดี๋ยวถ่ายรูปโอเคแล้วปิดวาล์ว ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เป็นอันเสร็จสิ้น สำหรับการเทสรั่ว อันนี้เท่าไหร่400โดยประมาณ
มันไม่ถูกนะ
ใช่ โอเค นี่มาด้าน รอบนี้มาด้านโล ด้านโลด้านโล ฝั่งนี้ เราปิดฝั่งนี้ ด้านโลเราปิดนี้แล้วไปแล้วกลับ แล้วก็ปิดด้านนี้ ด้านฝั่ง โอเค คีมมาหมุนดู